กรรมการเช็คความเรียบร้อยแล้ว เกมเริ่มนะครับ
เป็นฝั่งอาจารย์นะครับบุกจากทางขวาไปซ้ายนะครับของหน้าจอนะครับ
มาที่อาจารย์กฤษณะครับ
บอลผ่านไปที่อาจารย์ต่อยอาจารย์แล้วก็อาจารย์ต่อย อาจารย์ต่อยหม้อ ต่อยชี้มือนะครับสั่งนะครับช่วยวิ่งกันหน่อย
ต่อยวางตรงนี้โอ้โหหลุดนะครับ
จานโต้งจานโต้งใส่
ไปโอ้โห เจ้านีโน่ โยกหลบโอ้โหแล้วตรงนี้โอ้โหใจเย็นนะครับอาจารย์
ได้เป็นฟาวล์นะครับของทางฝ่ายคุณธรรม นีโน่สาดขึ้นมา
เป็นครับผม ส่วนบ้างของทางอาจารย์มองอยู่ตรงข้างหน้ามีไหมมีไหมมี
จานแล้วก็จานโต้งจานแล้วก็จานโต้งสับสับสับแล้วเปิด
ตรงนี้หลุดมาถึงโอ้โหแล้วเกี่ยงกันเองครับผมแล้วบอลหลุดไหมเป็นลูกเตะมุมของทางอาจารย์นะผม
ทางฝ่ายคุณธรรมนะครับ ให้เสียงกันไม่ดีนะครับโดนจานโต้เปิดเข้ามาที่จุดนัดพบ อย่างดีนะครับที่จานโอไม่ค่อยมีแรงวิ่งนะวันนี้ไม่งั้นโดนนะครับ
ผมตื่นแต่ตี 4มาดูงานกีฬาสีวันนี้นะฮะ เปิดเข้ามาได้ขึ้นตรงนี้เอาแล้วเปลี่ยนทางยังไงยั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 งอีกยังโอ้โห
โอ้โห รอดไปได้นะครับสีม่วง ออกมาทางขวา
โอ้โหแต่ส่วนตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรนะครับผม
ลุกมากเลยนะครับของทางฝั่งอาจารย์
มาแล้วอาจารย์กฤษณะ
บอลอยู่ที่จานช้างจานช้างคือจานกฤษณะ
แบ็กสายตัวคลาสนะครับมาที่จานเจน
อยู่ที่โรนัลดิโญ่
โอ้เฮ้ย
จุจ้าจ้าจุจุจ้า
จุจ้าจุจ้าจ้า
แล้วโรนัลดิโญ่ส่งผ่านไป
แล้วจ่ายผ้า ถึงเบอร์91หลอกทีนึงหลอกไปแล้วเบอร์เอาแย่งกันเองครับโอ้โหแล้วสกัดไม่ได้ครับผม ผมเป้าครับ เจน จุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บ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 
ที่จานช้างจานช้างคือหลังให้จานต่อยนะครับ จานต่อยต้องรับหน้าที่แทนอาจารย์ไนท์นะครับเนื่องจากว่าอาจารย์ไนท์ได้ transfer ย้ายโรงเรียนแล้วนะครับ ที่โรนัลดิโญ่ที่จานช้าง
โอ้โห ลุงนี้ครับตอบบอลนึกว่าบาซ่านะฮะ
นี่บ้าอะไรครับ
คิดไม่ทันครับโทษที
บอลทุ่มของฝั่งอาจารย์คุณเจทุ่มให้จานต่อย จานต่อยบัง จานต่อยบัง
ปัง เอาแล้ว ไอ้ชลาใจครับเบอร์24ของนะ คุกคิกคุกคิกกันอยู่นะครับผมถึงอาจารย์ทองโอ้โหโดนเทิร์นหลอกอาจารย์ทองโอครับเสียแล้วแล้วโดนไหมยังไม่ยิงอีกยังโอ้โห
อาจารย์เจนะครับบอลไหลที่
มาโอ้โห
ครับสแตทของอาจารย์นะครับจับของผอ.นะครับจับบอลหนึ่งครั้งเสียงเฮ 5,000 คนนะ
เกมชี้อยู่ครับผมมาที่ อันก้อน
ก่อนมองแล้ว
อาจารย์จะแทงให้กับท่านผอ.ครับยังไม่ได้ติดเบอร์16หลอกทีหนึ่งให้มาเจ้านีโน่นีโน่จะใส่ไหมนีโน่หลอกอาจารย์ทองโออีกแล้วโอ้โห วันนี้อาจารย์ทองโอขาอ่อนมากเลยครับแล้วใส่ซ้ายตรงนี้โอ้โหไม่มีอะไรครับผม
เจ้านีโน่จะเป็นตัวแพ้ทางอาจารย์ทองโอนะ นี่นะครับสายตาจับจ้องอาจารย์ทองโอค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าแซวนักเรียนไว้เยอะนะครับ
ครับสีเสื้อเด่น อย่างครับเล่นกันสั้นๆ
ไปที่แบ็คขวาต่ออาจารย์ บอลแล้วก็มองออกไปทางริมเส้นจานก่อนบอกโอ้วิ่งไม่ทัน
โอ้โห ต้องสนามกว้างกว่านี้สัก 2 ทันนะครับ
เอ้าแฮนครับ
ถ้าสนามกว้างกว่านี้สัก2 เมตรทันสบายไปแล้วครับ ผมสวยมาก ของทางฝ่ายคุณธรรมจี้มาจี้มาจี้แล้วก็จี้จี้แล้วก็หลอกโอ้โหหลอกทีนึง เปลี่ยนมาเจ้านีโน่ใส่ไหมใส่ตรงนี้โอ้โห เจ้า
ยังอยู่
ยังอยู่นะครับยังไม่เข้านะ
ครับยังไม่เข้านะ
นีโน่นะมีโอกาสสับไกลยิงเป็นครั้งที่2นะฮะตัวแบกของทางฝ่ายคุณธรรม
วันนี้แขนซ้ายเจ้านีโน่หนักหน่อยนะครับมีตัวซีอยู่นะ
เลี้ยงบอลนี้แขนต้องตกไม่ได้นะครับมีปอกแขนกัปตันอยู่มันหนักนะฮะ
ค้ำคอนะคำว่ากัปตันเนี่ย
ช้างครับ มาครับ อาสุระ ไม่ง่ายๆนะฮะ
ช้าง
ช้าง
วันนี้จันทร์
แต่บอลก็เล่นกัน2คนนะครับผมตรงนั้น
นี่ครูต่อยนะครับตัดเข้าในให้จานกรจานกรสับหลอก เสียเหลี่ยมให้กับฝั่งนักเรียนนะ
องค์กรนี้ความฟิตหล่นลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ มาครับซานโอสายดีสายเจนมาเลยสายเจนเฟิร์สทัชดีมากครับผมแต่งโอ้โหลอกทีนึงลอกทีนึงยังอยู่ครับยังดึงจังหวะอยู่โอ้โหจะไขว้ลูกนี้โอ้โห เหลือร้าย
ลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะครับ
โอ้โหเหลือร้ายครับเหลือร้ายจริง
จานโอนะครับเซนไม่ทันโรนัลดิโญ่นะ ต้องพัฒนานะครับจาน
อาจารย์ทองโอเพราะว่าโดนแขนนะตรงนี้แฮนด์บอลนะ
เป็นแฮนด์บอลของอาจารย์ทองโอนะครับ
ว่าทางเราได้สวยนะครับสำหรับอาจารย์ลูกนี้นะฮะแต่ยังจบไม่ได้ครับ ต่อไป
มาที่ตรงกลางฝ่ายคุณธรรมเปิดมาตรงกลางเก็บบอลได้เจ้านีโน่
โอ้โหโดนจะต่อยครับ หาก่อนดีกว่าครับโอ้โหดึงหลอดตรงนี้โอ้โห โอ้โหยังตามเก็บได้ด้วยครับโอ้โหเหลือร้ายจริงครับอาจารย์ต่อยฮะ ไปครับสนบ้าง แพ้โอ้ยวิ่งไปเองนะเห็นอาจารย์วิ่งช้าหน่อยวิ่งจะวิ่งอย่างเดียวเลยแล้วเปิดตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ พุ่งเร็วเลยเตรียมสวนเลย
แล้วเป็นเซนส์ของจานโต้งนะแทงมาจานโชว์
เฮ้ยเฮ้ย ยังไง
โจแล้วก็โจโจแล้วก็โจ
ยัง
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 ยังอยู
ยังอยู่นะครับโอ้โห
่
ผ่านเสาไปนิดเดียวนะฮะ
โอกาสที่ใกล้เคียงมากของจานทองโอนะ
ดึงหลอกอาจารย์ตรงนี้โดนครับโดนให้มาอาจารย์ทองโออีกแล้วตรงนี้ครับดาวเด่นของทางทีมอาจารย์แล้วแทงช่องตรงนี้โอ้โหโอ้โห เห็นบ้างเจ้านีโน่ นีโน่สับ แล้วไปโดนโอ้โหหลอกอาจารย์หัวทิ่มไปแล้วครับอาจจะก็ยังอยู่โอ้โหเจ้านีโน่ไปจนได้ฮะ
นีโน่ หลบหนึ่งหลบสองหลบสามแล้วแทง
โอ้โหทำไหมครับโอ้โห เข้าไหม แล้วผู้ตัดสินยกธงเป็นลูกล้ำหน้าของทางฝ่ายคุณธรรมครับ
ลูกนี้นะ VAR บอกมาว่าล้ำหน้านะโอ้น่าเสียดายจริงเจ้านีโน่เกือบได้แอสซิสต์นะครับ
เป็นเซนที่เช็คไลน์นะครับของอาจารย์นะฮะเช็คไลน์กันดีมาก
ไอ้ครับจานวิ่งลงไม่ทันนะ
ใช่ครับผม อาต่อย คนต่อยครับเซนเตอร์แบ็กโอ้แล้วมองแล้ววางตรงนี้โอ้โหแม่นเหมือนจับวาง
บอลอยู่ที่จานโต้
โอ้โหโดดหลบกระโดดหลบแล้วยิงเลยโอ้ตามครับโอ้ยเข้าหน้ากองเชียร์ครับผม
ได้ลุ้นเลยนะครับลูกนี้จานต่อยนี้นึกว่าโทนี่โค้ชนะ
ชั่งน้ำหนักมาเป๊ะจริงๆนะฮะนึกว่าตาช่าง ตอนนี้โน่
เราเปิดไวบอลคุกกี้อยู่กลางสนามนะครับ ช้างบอลขึ้นมา
แย่งกันเองครับแล้วแทงตรงนี้ ถึงไหมถึงอาจารย์โอล้ำหน้าครับ โอ้โห
โอ้น่าเสียดายครับลูกนี้เข้าประตูไปแต่ VAR ลิฟคืนนะเป็นลูกล้ำหน้า เราเริ่มกันใหม่นะครับของทางสีม่วงเอาแล้วพลาด
กับยางนี้หูบอลยังไม่ถึงท่านผอนะครับ ก่อนสามียังใช้ความหนาบังอยู่ครับ นี่คือกลับมาทำชิงกัน แล้วสวนโยนสวนเลย
เปิดบอลที่กลางสนามบอลออกมาที่กองหน้าฝั่งฝ่ายคุณธรรม
โอ้จันต่อยไปตอนนี้โน่
ต่อซ้าย
นะครับยังไม่มีอะไรครับ ยังดึงหลอกอาจารย์ทองโอไป โอ้โห
โอ้วันนี้นะ
โอ้โห
ครับเป็นฝั่งของทาง น้องๆนะม.3 ม.4 นะครับค่อนข้างพิ้วนะ
โอ้ได้จับบอลแล้วแทงตรงนี้ทันไหมครับไม่ทันนะฮะลึกไปนิดนึงนะฮะ
วันนี้นะครับอาจารย์โอมีสถิติที่น่าสนใจนะครับลงสนาม5
ไม่ครับ
นาทีนะครับโดนหลอกไป12 รอบแล้วนะ
เอาเราไปเองเบอร์สอง ทางซ้ายโยนมาตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรครับเข้ามือผู้รักษาประตู โยนข้ามมาตรงนี้จันกรจับได้ไหมครับจันกรเอาบอลลง หลอกหนึ่งจังหวะหลอกสองจังหวะแทงให้มาครับ
โต้ จาโต้เปิด
เปิด เห็นบ้าง แทงไปแล้ว
ว่าไปที่เจ้าดีโดอยู่ตรงมุมธงเจ้าดีโดมีความผิวแล้วไปเอง
โอ้โห
ไปไหนครับ
มาแล้วท่านผอ.ขอบอลมาเองแล้วหลังเข้าครับจ้าโอ้ย
โอ้ยน้องเบอร์6โดนหักคะแนนนะ
น้องเบาหน่อยน้องให้ท่านผอ.นิดนึงนะ โอ้น้องให้ท่านเกิดนิดนึง โอ้โหกะไม่ให้เกิดกันเลยนะฮะ แล้วท่านผอ.ลงมาล้วงเองครับอ้าวแต่จ่ายเสียเอง แทงให้มาเบอร์16ที่อยู่เจออาจารย์ช้างอาจารย์ช้างมองก็แทงโอ้โหติดอาจารย์กฤษณะครับแล้วอาจารย์ช้าง50-50ใส่ไปแล้วโอ้โห อาจารย์ทองโอ
โอ้ที่จานโอนะครับจานโอบอล
ข้างหน้ามีไหม ใส่ก้อย เตรียม
ไปไหนครับ อะไรครับเริ่มเดินใหม่ครับเกมยังเดินต่อ บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูของฝั่งน้องนะครับ เจ้านีโน่ยังโยกหลอกแล้วใส่
โอ้โหเช็คตรงนี้ครับผมลูกเตะมุมของทางฝ่ายคุณธรรมครับ โอ้ ลูกเตะมุมนะครับเจ้านีโน่เปิดแล้วตรงนี้เปิดแล้วลอยมาโขกไม่มีใครโขกเลย กลับเล่นโดยจานเจนบางเหลี่ยมครับ บางบอลเราพลิกเล่นเองโอ้โหเหลือหลายจริงครับ ทางอยู่ แล้วบอล
จังหวะนี้ครับบังครับบังกองเชียร์บังนะครับมองไม่เห็นนะ
ครับ มองไม่เห็นเลยครับ แล้วมาอาจารย์กฤษณะ เอาเราเล่นตรงนี้เอายังไง
กับเสียประตูนะครับผมฝั่งอาจารย์ บอลยังถูกเก็บนะครับเป็นบอลของฝั่งฝ่ายคุณธรรมนะกลางสนามเรียกว่าพับสนามบุกนะ
เราไปเองครับโอ้หลอกหนึ่งจังหวะ เอาอะไรแย่งกันเองไปที่เบอร์16เจอกับอาจารย์กฤษณะโอ้โห สกัดไปได้ครับ
ตรงนี้นะครับอาจารย์อิสนานะครับคลาสเหนือกว่านะยังดักทางบอลไว้ได้ เอาทุ่มของฝั่ง สีม่วง เอาไปตามทุ่มมาติดที่อาจารย์ก่อน
นี่กันอาจารย์กรยังได้อยู่แล้วบรรจงเปิดตรงนี้ติดจานช้างครับโอ้โห มาครับมาแล้วบอลโอ้ได้บอลแล้วผมโอ้โห
โอ้เจ้า
โอ้โหดึงหลอกอีกโอ้ยยากยากยากผม
โอ้พอนะครับลูกนี้นะครับทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ดึงหลอกตรงนี้นะครับดูเมสซี่ฮะ เราเปลี่ยนมาที่อาจารย์โอ้ยอาจารย์โอ้ ไปเตะน้องเขานะ มาย้อนมาถึงอาจารย์ทองโออาจารย์ทองโอไปใส่ก้อยไม่เอ้ยแล้วฉลับตรงนี้โอ้โหจับบอลไม่ดีครับ
โอ้นะ
แล้วใส่ขวา โอ้โห หักเสาอีกแล้ว
หน้าประตูไปอย่างน่าเสียดายนะครับ
เวลาในครึ่งแรกก็ใกล้กันทั้งหมดแล้วนะครับ
สาวตัวเปิดมากลางสนามนะครับ สีม่วงเก็บเล่นได้
แล้วบอลทะลักออกข้างครับ